การนำเสนอนวัตกรรมการสอน ภายใต้แนวคิดการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ด้วยแนวทางการจัดการความรู้ สู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนพื้นฐานภูมิปัญญา สาม ซี Model หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง อาชีพ นำเสนอโดย นางจริญญาพร จิตตะ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแพร่ โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ซึ่งสภาพชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนน้อย นักเรียนส่วนใหญ่จึงมีฐานะยากจน และเป็นสังคมชนบท มีอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพรับจ้างเกษตรกร ได้ผลผลิตน้อย จึงเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านขาดรายได้ ยากจน บางครอบครัวต้องเข้าไปทำงานโรงงาน ทิ้งบุตรหลานไว้กับผู้สูงอายุ ทำให้นักเรียนส่วนหนึ่งขาดโอกาสทางการศึกษา ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน หรือไม่ได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้เสริมสร้างทักษะอาชีพ มองหาความถนัดที่จะพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปในอนาคต โรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์จึงมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของอาชีพที่จะสูญหายไป และอาชีพที่จะเกิดใหม่ในยุคดิจิทัล ตามทิศทางของโลก และการพัฒนาประเทศไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยครูแนะแนวมีบทบาทสำคัญในการสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จากกิจกรรมแนะแนวอาชีพให้นักเรียน ได้เรียนรู้อาชีพจากหน่วยงาน สถานประกอบการ และแหล่งเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อที่นักเรียนจะได้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับนำมาปรับใช้และต่อยอดอย่างสร้างสรรค์ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ส่งเสริมทักษะพื้นฐานอาชีพ เพื่อเป็นทางเลือกให้นักเรียนได้นำไปประกอบอาชีพเพื่อการมีรายได้ต่อไปในอนาคต และจากการที่ได้เป็นนักจัดการความรู้กล่องความรู้กินได้ โครงการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ด้วยแนวทางการจัดการความรู้ สู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ บนพื้นฐานภูมิปัญญา และได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ประจำโรงเรียน ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประจำโรงเรียน ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และพัฒนาท้องถิ่น โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยง จึงได้นำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ผ่านนวัตกรรมที่ชื่อว่า สาม ซี Model หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง อาชีพ สาม ซี Model ประกอบด้วย ซี หนึ่ง Career Awareness การตระหนักรู้ในอาชีพ ได้จัดทำโครงการแนะแนวการศึกษาเพื่อการมีงานทำ เป็นการให้บริการนักเรียน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ในวัยเรียน ที่กำลังจะเข้าสู่การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และกำลังจะเข้าสู่ตลาดแรงงาน เพื่อให้มีความรู้ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ และการเตรียมตัวก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน โดยการให้คำแนะนำแนวทางการศึกษาต่อ ตลอดจนถึงการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกศึกษา หรือการเลือกประกอบอาชีพให้ตรงกับบุคลิกภาพ ความถนัด ความรู้ ความสามารถ และความต้องการของตลาดแรงงาน ซี สอง Career Exploration การสำรวจอาชีพ โดยให้นักเรียนสัมภาษณ์อาชีพท้องถิ่นของนักเรียน ในแต่ละชุมชนว่ามีอาชีพหรือภูมิปัญญาใดบ้าง ที่นักเรียนสนใจ ให้นักเรียนรวมกลุ่มคนที่มีความสนใจเหมือนกัน ทำการสัมภาษณ์ เพื่อให้นักเรียนสำรวจความต้องการ ความสนใจที่เกี่ยวข้องกับโลกของการทำงาน จากการสัมผัสงานในสภาพจริงจากผู้ประกอบการ หรือเจ้าของกิจการ และเพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง สถานประกอบการ แหล่งเรียนรู้ในการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ซี สาม Career Preparation การเตรียมตัวสู่อาชีพ โดยกิจกรรมกล่องความรู้ หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง อาชีพ ให้นักเรียนออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์สินค้าของนักเรียน เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และเป็นการระดมความคิดและการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในการจัดนิทรรศการเปิดบ้านวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยให้แต่ละห้องได้วางแผนในการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ เพื่อทำการขาย ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ในการจัดกิจกรรม หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง อาชีพ ภายใต้นวัตกรรมการสอน ใต้แนวคิดการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ด้วยแนวทางการจัดการความรู้ สู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ บนพื้นฐานภูมิปัญญา สาม ซี โมเดล หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง อาชีพ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านนวัตกรรม ทำให้มีทักษะพื้นฐาน ความรู้ในด้านวิชาชีพ และยังสามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนถึงการดำเนินชีวิตบนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสร้างสรรค์ อีกทั้งยังเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นที่สนใจอีกด้วย และครูยังได้เห็นกระบวนการของนักเรียนที่จะนำไปสู่การเป็นนวัตกรคือ หนึ่ง นักสังเกต สอง นักตั้งคำถาม สาม นักเชื่อมโยง สี่ นักปฏิสัมพันธ์ และ ห้า นักลงมือทำ จากการใช้นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้เพื่อช่วยสร้างแนวทางใหม่ และริเริ่มไปสู่อาชีพ สร้างเสริมประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง การแก้ปัญหา มีการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เลือกในกิจกรรมที่ตนสนใจ นักเรียนจึงมีความเต็มใจที่จะรับความรู้ พร้อมลงมือปฏิบัติ ให้เกิดทักษะตามเป้าหมายที่วางไว้ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจ ก่อให้เกิดความรัก ความเข้าใจ เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนนักเรียนที่ปฏิบัติกิจกรรมร่วมกัน นักเรียนเห็นคุณค่าในตัวเอง มีความมั่นใจ มีความเป็นผู้นำ ได้แสดงศักยภาพของตนเอง และที่สำคัญได้เกิดความคิดอย่างสร้างสรรค์ เพื่อนำไปต่อยอดในอนาคตอีกด้วย
ไม่ต้องถามถึงดวงชะตาว่าเราเข้ากันได้ไหมจะเธอสี หรือลัคนาก็คงไม่เท่าหัวใจ ดวงสมพงษ์ก็คงไม่เท่ากับใจที่มันสนใจ เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว